โอ้โห ใครที่ปลูกกัญชาแบบ Outdoor จะรู้ดีเลยนะครับว่าการดูแลต้นไม้มาตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ย มันเหมือนการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยนะฮะ ต้องเจอทั้งแดด ทั้งลม ทั้งฝน เป็นความท้าทายที่คนปลูกด้วยกันเนี่ยเข้าใจกันดีสุดๆเลย
แต่ที่มันน่าเจ็บใจที่สุดก็คือหลายคนเลยนะฮะ มาพลาดท่าเอาในวันสุดท้าย วันเก็บเกี่ยวนี่แหละครับ แค่วันเดียวจริงๆนะครับที่สามารถทำลายผลผลิต ที่เราเฝ้าทุ่มเทดูแลมาเป็นเดือนๆหายวับไปกับตาได้เลย ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าการตัดกัญชาแบบ outdoor เนี่ยมันมีรายละเอียดที่ต่างจากการตัดแบบ indoor แบบที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
ความท้าทายหลักๆ เลยนะฮะก็คือเรื่องความชื้น ขนาดของต้นที่มันใหญ่กว่ากันเยอะ แล้วก็ไอ้เจ้าเชื้อราตามธรรมชาตินี่แหละครับ ที่มันพร้อมจะเข้ามาโจมตีได้ทุกเมื่อเลย เพราะฉะนั้นในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาไล่เรียงกันให้เคลียร์ๆเลยนะครับ ทีละสเต็ปว่าลำดับการตัดกัญชา Outdoor ที่ถูกต้องเป๊ะๆเนี่ยตั้งแต่ก่อนจะลงมือตัดจนกระทั่งพร้อมจะนำเข้าห้องตาก มันต้องทำยังไงกันแน่
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะหยิบกรรไกรขึ้นมาเลยดีกว่า เพราะการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยมันคือหัวใจของความสำเร็จเลยนะฮะจำไว้เลยครับ ก่อนจะตัดแม้แต่กิ่งเดียว มี 3 อย่างที่ต้องเช็ค ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนเสมอ อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือไทรโคมครับ ไอ้เจ้าต่อมเรซินใส ๆ ที่อยู่บนดอกนั่นแหละ ถ้าเราส่องดูแล้วมันยังใสแจ๋วอยู่เลย อันนี้คือยังไม่พร้อมนะครับ อย่าเพิ่งตัด แต่ถ้ามันเริ่มเป็นสีขาวขุ่นๆ เหมือนน้ำนม โอ้โห นี่แหละครับ ช่วงเวลาทองที่จะได้สารสำคัญแบบพีคที่สุด แต่ถ้าใครชอบแบบหนักๆ ให้รอจนมันเริ่มเป็นสีอำพัน อันนี้จะได้ฤทธิ์ที่เน้นไปทางผ่อนคลายร่างกายเลย ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยครับ ต่อมาอย่างที่ 2 ที่ต้องเช็คก็คือ pistil หรือถ้าเรียกกันง่าย ๆ ก็คือขนของดอกนั่นแหละครับ ให้ลองสังเกตดูว่าไอ้เจ้าขนพวกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีส้ม หรือสีน้ำตาลไปแล้วสักประมาณ 70-90%แล้วหรือยัง ถ้าถึงระดับนี้แล้วแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีเลยครับว่าดอกเริ่มแก่ได้ที่ พร้อมให้เราเก็บเกี่ยวแล้ว และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆสำหรับการปลูก outdoor โดยเฉพาะเลยนะฮะก็คือสภาพอากาศครับ พยายามเลี่ยงเลยนะ อย่าไปตัดในวันที่ฝนตกหรืออากาศชื้นๆ แต่ถ้าพยากรณ์อากาศบอกว่า เฮ้ย ฝนกำลังจะตกหนักติดต่อกันหลายวันเลยนะ การตัดสินใจตัดก่อนเวลาสักหน่อยยังไงก็ดีกว่าเสี่ยงให้ผลผลิตทั้งหมดของเราต้องไปเจอกับเชื้อรานะครับ เพราะจำไว้เลยปลูกข้างนอกเนี่ยเวลาคือทุกอย่างจริง ๆ โอเค เมื่อเช็ค 3 อย่างนั้นเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงการเตรียมอุปกรณ์กันบ้าง มาดูกันว่าต้องมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลย ขาดไม่ได้ กรรไกรที่ต้องคมกริบ ย้ำว่าต้องคมกริบนะฮะ ยิ่งคมยิ่งดี ต่อมาก็ถุงมือเพื่อความสะอาด แอลกอฮอล์สำหรับเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์บ่อยๆ อันนี้สำคัญมากเพื่อกันการปนเปื้อน แล้วก็เตรียมพวกเชือกหรือไม้แขวนสำหรับตากไว้เลย และสุดท้ายถาดสะอาดสะอาดไว้สำหรับวางดอกที่เราตัดแล้ว แค่นี้เองครับ เรื่องพื้นที่ที่จะใช้ตัดก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะฮะ ควรจะเป็นพื้นที่ในร่มที่แห้งและสะอาด ไม่มีลมพัดโกรกจนเกินไป และมีข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะ คือ ห้ามตัดกันกลางสวน หรือวางดอกไม้บนพื้นดินโดยตรงเด็ดขาด เพราะนั่นก็เหมือนเราเปิดประตูต้อนรับให้พวกสิ่งสกปรกกับเชื้อรา เข้ามาปนเปื้อนได้ง่ายที่สุดเลยล่ะครับ เอาละครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย คือการลงมือตัดกันจริง ๆ แล้ว ซึ่งผมจะบอกว่าเทคนิคการตัดสำหรับต้น Outdoor เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะฮะต่อคุณภาพของดอกที่เราจะได้ในตอนสุดท้าย นี่คือหลักการสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะฮะสำหรับสาย Outdoor นั่นก็คือ การควบคุมความชื้นต้องมาก่อนความสวยงามเสมอ เพราะศัตรูตัวฉกาจที่สุดของเราคือเชื้อราครับ ไม่ใช่เรื่องว่าตอนตากแล้วทรงต้นมันจะสวยแค่ไหน อันนั้นไว้ทีหลังเลย ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ วิธีที่แนะนำที่สุดเลยก็คือการตัดต้นออกมาเป็นกิ่งใหญ่ๆ แทนที่จะตัดแล้วแขวนมันทั้งต้นทำไมล่ะ ก็เพราะว่าต้น Outdoor ส่วนใหญ่มันทั้งใหญ่ทั้งแน่นใช่ไหมครับ การตัดเป็นกิ่งเนี่ยมันจะช่วยลดความชื้นที่สะสมอยู่ตรงกลางทรงพุ่มทำให้เราขนย้ายจัดการอะไรได้ง่ายกว่าเยอะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นมากๆ ตอนที่เราออกไปตาก ซึ่งมันตรงกันข้ามกับการแขวนทั้งต้นเลย อันนั้นน่ะแห้งช้ามากแล้วก็เสี่ยงสุดๆ ที่เชื้อราจะขึ้นตรงแกนกลางลำต้น อันตรายมากครับ โอเค พอเราได้กิ่งใหญ่ ๆ มาอยู่ในมือแล้ว ลำดับแรกที่ต้องทำเลยนะฮะ คือการตัดใบพัดหรือ Fan Leaves ไอใบใหญ่ ๆ นั่นแหละ ตัดมันออกไปก่อนเลยทำไมต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าใบใหญ่ ๆ พวกนี้เนี่ย มันคือตัวอุ้มความชื้นชั้นดีเลยครับ มันจะไปบังลมทำให้อากาศถ่ายเทเข้าไปไม่ถึงดอก แล้วก็ยังเป็นแหล่งสะสมของเชื้อราได้อีกด้วย เวลาตัดก็ใช้กรรไกรตัดให้ชิดกิ่งนะฮะ อย่าใช้มือดึงหรือฉีก เพราะมันจะทำให้เกิดแผลแล้วก็เสี่ยงติดเชื้อได้ ผลลัพธ์ที่ได้จากการเอาใบใหญ่ออกไปก่อนเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้ดอกแห้งอย่างสม่ำเสมอ ทั่วถึงกัน และที่สำคัญคือมันลดความเสี่ยงของการเกิดเชื้อราลงไปได้เยอะมากๆเลย นี่เป็นขั้นตอนที่ดูเหมือนเล็กๆนะครับ แต่บอกเลยว่ามันส่งผลมหาศาลต่อคุณภาพโดยรวมเลยละ โอเค ตอนนี้เราจะมาดูกันในส่วนของการควบคุมคุณภาพ ซึ่งขอย้ำเลยนะฮะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำไปพร้อมๆ กับการตัดเลย ไม่ใช่ว่าตัดไปก่อนแล้วค่อยมาคัดทีหลังไม่ใช่นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความละเอียดอ่อนและความใส่ใจเป็นพิเศษเลย ประโยคนี้อยากให้ท่องไว้ในใจเลยครับ ไทรโคมที่หลุดร่วงไปแล้ว เอากลับคืนมาไม่ได้ มันหมายถึงคุณภาพ หมายถึงสารสำคัญที่เราเฝ้าดูแลมา มันหายไปแบบถาวรเลยนะ ดังนั้นทุกการสัมผัสทุกการเคลื่อนไหวต้องทำอย่างเบามือที่สุดเท่าที่จะทำได้ อ่ะ มาดูข้อควรทำและไม่ควรทำกันแบบชัดๆเลย เวลาจับนะฮะ ให้จับที่กิ่งหรือลำต้นเสมอ อย่าไปจับที่ตัวดอกโดยตรง แล้วก็ตัดก้านให้ยาวหน่อย ยาวพอที่จะเอาไปแขวนได้สะดวกสะดวก เวลาจะวางก็ต้องวางลงอย่างนุ่มนวล ส่วนข้อห้ามเด็ดขาดเลยก็คือ ห้ามโยนกิ่ง ห้ามวางกองทับๆกัน แล้วก็อย่าไปบีบดอกเพื่อจะดูว่ามันแน่นไหม เพราะทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันทำลายไทรโคมของเราทั้งนั้นเลยครับ สำหรับการปลูก Outdoor เนี่ยนะฮะ การคัดแยกคุณภาพต้องทำทันที ย้ำว่าทันทีในระหว่างที่ตัดเลย สลัดความคิดที่ว่าเอาน่า เดี๋ยวเอาไปตากแล้วมันคงจะดีขึ้นเองทิ้งไปได้เลยครับ เพราะปัญหามันจะไม่ดีขึ้น มีแต่จะแย่ลง แล้วก็อาจจะลุกลามไปทำลายส่วนดีๆของเราด้วย
แล้วดอกแบบไหนล่ะที่เราต้องมองว่ามีความเสี่ยงสูง ก็อย่างเช่นดอกที่เพิ่งโดนฝนมาหนักๆ ชื้นๆ แฉะๆ หรือว่าดอกที่มันแน่นผิดปกติ แน่นจนอากาศน่าจะถ่ายเทเข้าไปไม่ได้ หรือดอกที่พอเราดมดูแล้วมันเริ่มมีกลิ่นอับๆนิดๆ ถ้าเจอแบบนี้นะฮะ ให้แยกดอกพวกนี้ออกมาใส่ภาชนะต่างหากเลย เพื่อที่เราจะเอาไปตากในที่ที่มันโปร่งเป็นพิเศษ หรือจัดการด้วยวิธีอื่นต่อไป
ในขั้นตอนนี้เนี่ยแนะนำให้ทำ wet trim หรือการตัดแต่งแบบเปียก แต่ว่าสำหรับต้น outdoor นะฮะ เอาแค่เบาๆก็พอ เป้าหมายของเราคือแค่เล็มใบเล็กๆ ที่มันยื่นออกมานอกช่อดอก หรือใบที่มันดูชื้นแฉะเกินไป อย่าไปตัดจนเกลี้ยงนะครับ เพราะว่าไอ้ใบเล็กๆ พวกนี้เนี่ยมันจะช่วยชะลอการคายน้ำทำให้ดอกของเราไม่แห้งเร็วเกินไปจนสูญเสียกลิ่นหอมๆหรือเทอร์พีนที่สำคัญไปซะก่อน
เอาล่ะ ก่อนที่เราจะนำกิ่งทั้งหมดเข้าสู่ห้องตาก ให้ทำการตรวจสอบครั้งสุดท้าย เช็คกันอีกรอบหนึ่ง ดูให้แน่ใจว่าไม่มีใบพัดใหญ่ๆ หลงเหลืออยู่แล้วนะ ไม่มีดอกที่ดูช้ำหรือเสียหาย ไม่มีแมลงติดอยู่ และที่สำคัญที่สุดเลย ต้องไม่มีจุดสีขาวหรือสีเทา ซึ่งมันเป็นสัญญาณเริ่มต้นของเชื้อรา ผมอยากจะย้ำตรงนี้เลยนะฮะว่านี่คือจุดสุดท้ายจริง ๆ ที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้แบบง่ายๆ ถ้ามีปัญหาอะไรหลุดรอดเข้าไปในห้องตากแล้วก็การควบคุมมันจะยากขึ้นเป็น 10 10 เท่าเลยนะฮะ และมันอาจจะหมายถึงการที่เราต้องสูญเสียผลผลิตทั้งหมดไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับ
เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปทบทวนลำดับขั้นตอนทั้งหมดกันอีกสักรอบ เป็น checklist สั้นๆ ที่จำได้ง่ายๆ เอาไว้ป้องกันปัญหาเชื้อราโดยเฉพาะเลย
มาทวนกันอีกครั้งนะฮะ กับ 8 ขั้นตอนสู่การเก็บเกี่ยวที่สมบูรณ์แบบ 1. เช็คไทรโครมและสภาพอากาศ 2. เตรียมอุปกรณ์และพื้นที่ให้พร้อม 3. ตัดต้นเป็นกิ่งใหญ่ๆ 4. ตัดใบพัดใหญ่ออกก่อนเสมอ 5. จับกิ่งดอกอย่างนุ่มนวล 6. คัดแยกดอกที่มีความเสี่ยงออกทันที 7. ตัดแต่งแค่เบาๆ และสุดท้ายข้อ 8 ตรวจสอบซ้ำอีกครั้งก่อนนำไปตากจำง่ายๆเลยครับ การตัดที่ดีจะทำให้การตากง่ายขึ้น แล้วผลผลิตของเราก็จะไม่ขึ้นราแน่นอนครับ
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ ทุกคนพร้อมที่จะนำดอกกัญชาไปตากโดยไม่มีเชื้อราแล้วหรือยังครับ เพราะว่าในบทวิเคราะห์ครั้งหน้า เราจะมาเจาะลึกกันต่อในหัวข้อที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ วิธีการตากกัญชา Outdoor อย่างไรไม่ให้ขึ้นรา ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ